ในช่วงนี้หลายๆทีมใน NBA เนี่ยก็ได้เริ่มมีการเข้าสู่ Training Camp กันแล้วนะครับ ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดขึ้นมามากๆ รวมถึงอยู่ภายใต้ Safety Protocol เนี่ยทำให้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องปฏิบัติตาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การเตรียมตัวในฤดูกาลใหม่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวหลักหรือว่า Head Coach นั้นก็เรียกได้ว่าเวลาเนี่ยบีบมากๆเลยทีเดียว และเมื่อพูดถึงทีม Denver Nuggets เนี่ยซึ่งหลายๆคนก็อาจจะผิดหวังเมื่อดูจากการเสริมตัวผู้เล่นแล้ว พวกเขาไม่ได้ดึงบิ๊กเนมเข้ามาสู่ทีมเลยแม้แต่คนเดียว ตรงกันข้ามกับเสียตัวผู้เล่นหลักอย่าง Jerami Grant ไปในตลาดฟรีเอเจนต์แต่หากมองในแง่ดีเนี่ยด้วยแกนหลักที่ยังเป็นชุดเดิมบวกกับการเล่นที่เน้นระบบทีมเป็นหลัก ทำให้พอจะพูดได้ว่าทีมนักเก็ตเนี่ยมีความพร้อมพอสมควรในการเริ่มฤดูกาลนะครับ ถึงแม้นักวิเคราะห์หลายคนจะมองข้ามพวกเขาไปในซีซั่นนี้ แต่เราก็คิดว่านักเก็ตเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัว และก็คงจะอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม เราก็มีคำถามและข้อสงสัยถึงพวกเขาครับ ว่าทีมนี้จะเป็นอย่างไรในฤดูกาลหน้า อย่างแรกก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพอาการบาดเจ็บและความฟิตของผู้เล่น หากเท้าความถึง Denver Nuggets ในซีซั่นก่อนนั้น พวกเขาต้องเผชิญกับข้อจำกัดจากปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เริ่มต้นด้วยสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างนิโคลาโจคิชติดเชื้อโควิดก่อนที่จะเริ่มต้นสตาร์ทใน The Bubble แล้วก็ทำให้มาร่วมทีมล่าช้ากว่าเพื่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบมากมายเท่าไหร่เมื่อดูจากผลงานการเข้ารอบชิงแชมป์สายตะวันตกครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ แต่จุดสำคัญเลยก็คือพวกเขาเสียผู้เล่นอย่างวิลบาร์ตันไปตั้งแต่ช่วง bubble ด้วยการบาดเจ็บเข่าและไม่ได้กลับมาอีกเลยในช่วงเพลย์ออฟ ตัวของบาร์ตันนั้นเป็น small forward ของทีม ซึ่งก็มีผลงานดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นออปชั่นที่ สาม ของทีมได้เลยนะครับ โดยในฤดูกาลปกติเนี่ย ตัวเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง แต้ม หกจุดสาม รีบาวด์ สามจุดเจ็ด แอสซิสต์ ประสิทธิภาพในการยิง สาม คะแนนเนี่ยอยู่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการพยายามยิง ห้า ครั้งต่อเกมนะครับ สถานะของบาร์ตันเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งหากพวกเขาพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งและก็สร้าง Impact กับทีมได้มากเลยทีเดียว เมื่อทีมต้องเสียผู้เล่นอย่างเจเรมี่แกนและก็เทอร์รี่เคกไปนะครับ ถัดมาก็คือผู้เล่นดาวรุ่งอีกหนึ่งความหวังของทีมอย่างไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์กับการสตาร์ทเป็นตัวจริง การเสียเจเรมี่แกรนท์ไปนั้นทำให้พวกเขาเสียตัวทำแต้มอันดับ สาม รองจากจามาลเมเร่และก็นิโคลาโจคิชนะครับ ในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยตัวแกรนท์มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก แต้ม ส่วนไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์นั้นอยู่อันดับ สี่ ในการทำแต้มด้วยค่าเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสี่ แต้ม และมีประสิทธิภาพหรือ True Shooting Percentage อยู่ที่ หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับการได้ลงสนาม ยี่สิบสามจุดเจ็ด นาที ซึ่งก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในช่วงเพลย์ออฟ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทีม Nuggets เนี่ยพร้อมจะให้โอกาสแล้วก็คาดหวังในการพัฒนาของไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ให้ก้าวขึ้นมาเป็นเจเนอเรชันใหม่ของทีมนะครับ ด้วยความโดดเด่นในเรื่องของรูปร่างที่ได้เปรียบ ทำให้สามารถสร้าง mismatch ได้มากมาย อีกทั้งการเคลื่อนที่ที่ฉลาดโดยเฉพาะ off-ball movement เนี่ยทำให้เขาจะเป็นผู้เล่นที่สามารถช่วยยกระดับทีมได้ในอนาคตครับ ตรงนี้เองทำให้เราคิดว่า Nuggets เนี่ยควรจะเสี่ยงแล้วก็ให้โอกาสเขาเป็นตัวจริงมากกว่าฤดูกาลก่อน ถึงแม้แกรี่แฮร์ริส วิลบาร์ตัน และก็พอลมิลแซปจะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บและสามารถลงสนามได้ ทั้งนี้หากพิจารณาเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมด แปด เกม เขามีค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหก แต้ม แปดจุดสาม รีบาวด์ หนึ่งจุดห้า แอสซิสต์ และประสิทธิภาพในการทำแต้มนั้นอยู่เหนือกว่า ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ เลยทีเดียว แต่ปัญหาเรื่องการป้องกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักเก็ตยังแก้ไม่ตกนะครับ สิ่งเหล่านี้เองมันสะท้อนออกมาในแง่ของสถิติ เมื่อเมอร์เร่ แฮร์ริส แล้วก็บาร์ตันลงสนามพร้อมกัน ในแง่ของการทำแต้มแน่นอนพวกเขานั้นยอดเยี่ยม แต่การเป็น line-up ที่ตัวเล็กเนี่ยย่อมเสียเปรียบคู่แข่งนะครับ ซึ่งการให้โอกาสไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์อาจจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ถึงแม้เราจะมองว่าเขาไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับ แต่ด้วยอายุที่น้อยและก็รูปร่างที่ดีเนี่ย ถ้าได้รับการพัฒนาก็อาจจะช่วยทีมได้ในอนาคตครับ ประเด็นถัดมาคือผู้เล่นคนใดจะสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่ง Power Forward พวกเขาไม่ได้มีเพียงแค่พอตเตอร์เท่านั้นที่จะมาแทนเจเรมี่แกรนท์ ในตลาดฟรีเอเจนต์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาได้ทำการดึงตัวจาไมเคิลกรีนมาจากคลิปเปอร์นะครับ กรีนนั้นได้เวลาลงเฉลี่ย ยี่สิบจุดเจ็ด นาทีในฤดูกาลปกติ และ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นาทีในรอบเพลย์ออฟ เขาเป็นผู้เล่นสำรองที่มีบทบาทชัดเจนในคลิปเปอร์นะครับ โดยมีความสำคัญในฐานะ big man ที่มีความคล่อง และสามารถเล่นป้องกันได้ดีในเกมโพสต์ โดยในรอบเพลย์ออฟเนี่ยคลิปเปอร์นั้นมักจะใช้เขาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อทดแทนมอนเทรสฮาเรล คือตัวของฮาเรลเนี่ยทำแต้มได้ดีก็จริงนะครับ แต่เกมรับเนี่ยเขาก็ไม่เอาเลย แล้วก็เป็นจุดอ่อนของคลิปเปอร์อย่างชัดเจนในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมา นี่เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เลเกอร์เนี่ยเซ็นมาร์กาซอลมาเพิ่มนะครับ และสำหรับจาไมเคิลกรีนเนี่ยมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการยิงระยะ สาม แต้มนะครับ ซึ่งในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยสูงถึง สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งพวกเขายัง re-sign พอลมิลแซปกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง นั่นทำให้ทั้งสองคนต้องแชร์ load ร่วมกันในการเล่นอย่างแน่นอน แต่คำถามก็คือใครจะได้เป็นตัวจริง ใครจะเป็น close lineup ในช่วงท้าย ซึ่งจาไมเคิลกรีนนั้นอาจจะมี skill set และก็ยืดหยุ่นกว่ามิลแซป แต่มิลแซปเองก็เป็นตัวทำแต้มชั้นยอดเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ก็คงอยู่ที่สถานการณ์และก็ความเหมาะสมมากกว่าครับ ซึ่งในบางจังหวะนิโคลาโจคิชอาจจะต้องการผู้เล่นอย่างกรีนเพื่อช่วยถ่างโซนหรือว่า spacing และก็น่าจะเหมาะกับ playmaker อย่างเขามากกว่า ส่วนมิลแซปนั้นการมาจากข้างสนามในช่วงที่ทีมต้องการ power forward หรือ small ball center ก็อาจจะ make sense ครับ และทีมยังสามารถเพิ่มความหลากหลายโดยใช้ big man ที่เป็นปีกหรือ forward hybrid อย่างโบโบก็ทำได้เช่นกันครับ ถัดมาในส่วนของ backup point guard เนี่ยจะเป็นใคร ผลงานของจามาลเมเร่นั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมา ฟอร์มอันร้อนแรงและความแม่นยำของเขานั้นถือว่าช่วยนักเก็ตได้มากจริงๆครับ กับค่าเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดห้า แต้ม ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ระยะ สาม แต้ม และ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับจุดโทษนั้นถือว่ามหัศจรรย์มากนะครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความสมบูรณ์และก็ความสดของเขา อย่างที่เห็นได้ชัดเลยกับซีรีส์คลิปเปอร์และก็เรเกอร์เนี่ย เขาดูกรอบเหลือเกิน แล้วก็มีความล้าในช่วงท้ายเกมให้เห็น นั่นทำให้เดนเวอร์ต้องคอยประคบประหงมเขาเป็นอย่างดีในฤดูกาลที่เร่งรัดเหลือเกินที่จะถึงนี้ครับ สิ่งที่เราเห็นคือพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆ โดยการดึงตัวฟาคุนโด คัมปาโซมาร่วมทีมในสัญญา สอง ปี สำหรับคัมปาโซเนี่ยก็ถือว่ามีชื่อเสียงอยู่ในยุโรปนะครับ เขาเล่นให้กับเรอัลมาดริดในสเปน เขาสูง ห้า ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็มีความเร็วความคล่องตัวโดดเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ เขาสามารถเป็น playmaker ได้และก็จ่ายบอลได้ยอดเยี่ยม แถมมี vision ที่ดีอีกนะครับ แต่การที่เขาเป็นคนตัวเล็กแน่นอนว่ามันจะทำให้มีจุดด้อยในเรื่องเกมรับ และการปรับตัวเข้ากับลีก ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาได้เป็นเพียง backup point guard มือ สาม รองจากมอนเทมอริสเท่านั้นเองครับ สำหรับตัวของมอริสเนี่ยเขาเป็น backup point guard ของทีมมา สอง ฤดูกาลแล้วนะครับ และเขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญจากชุดสำรองของทีม โดยลงมากกว่า เจ็ดสิบ เกมใน สอง ซีซั่นล่าสุด แล้วก็มีค่าเฉลี่ย เก้า แต้ม สามจุดห้า แอสซิสต์ และ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะ สาม แต้ม สำหรับเวลาลงราวๆ ยี่สิบสอง นาทีเนี่ยก็ถือว่าผลงานไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ และล่าสุดเขาก็ได้ขยายสัญญาไปกับทีมอีก สาม ปี มูลค่ากว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ ก็นับว่าเป็นนัยยะสำคัญนะครับ และเขาก็น่าจะเป็นตัวหลักอีกคนหนึ่งในทีมชุด สอง ครับ และนี่ก็ถือเป็นการรีวิวเบื้องต้นและตั้งข้อสงสัยในทีมนักเก็ตอย่างคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็เหลือเพียงไม่กี่อาทิตย์ก็จะเปิดฤดูกาลกันแล้วครับ เราก็คงจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ และถึงตอนนั้นก็คงจะตอบได้ว่า Denver Nuggets เนี่ยจะมีลุ้นและสามารถไปได้ถึงไหนในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาฝากก็ติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องและเพจ Sixth Man NBA ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ